ย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณปี 53-54 ค่ะ ก็เริ่มมีอาการเลือดออกนิดหน่อย แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ แล้วก็ไม่ได้มากมายอะไร มีบ้างมาบ้างหายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็หาหมอแต่ว่าแพทย์ก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร ตรวจภายในธรรมดา แล้วก็เอ็กซเรย์ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกคุณยายเอายาไปทาอะไรก็แล้วกัน อาจจะเป็นไปโดนสะเก็ดเป็นอะไรอย่างนี้ ก็โอเคก็กลับมาก็เป็นอย่างเงี้ยที่หลังเลือดมันก็เริ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนปี 55 เนี่ยค่ะต้นปีซึ่งมันจะเริ่มออกมามากขึ้นมากขึ้น กลับไปหาใหม่อีกเขาก็ยังบอกยืนยันว่าไม่มีอะไร แล้วก็เลยคราวนี้พออยู่วันหนึ่งขณะที่อาบน้ำอะค่ะก็ตะโกนเรียกบอกว่าเลือดออก ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าเลือดเนี่ยแดงเต็มพื้นห้องน้ำเลย พอไปถึงโรงพยาบาลซึ่งไม่ใช่ที่เดิมแล้วเปลี่ยนสถานที่แล้ว ก็เขาก็ อัลตราซาวด์ให้เลย แล้วก็ทำ MRI เขาก็บอกโอ้นี่อันตรายนะ ช่วยแบบว่าอยากให้ผ่าตัดด่วน บอกขอ admit เลยได้ไหม บอกได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะให้คุณหมอจัดการให้เลย แล้วก็พอทำอัลตราซาวด์ดูเขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วล่ะ อันนี้ต้องผ่าตัด เพราะว่ามันน่าจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน พอหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่า ดูจากชิ้นเนื้อที่ผ่าเนี่ยคิดว่าเป็นมะเร็งแต่ยังไม่ทราบว่าขั้นไหน ก็พอเอาผลเอาไปทำเข้าแลบแล้วก็ออกมาว่าเป็นมะเร็งที่เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยขั้นที่ 4 มดลูกที่ผ่าออกมานี่คือเปื่อยยุ่ยเลย เนื่องจากว่าอาจจะว่าเป็นมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ แล้วก็ คุณหมอก็เกรงว่าแบบว่าไอ้ชิ้นเนื้อเศษเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยที่เอาออกมาไม่หมดเนี่ยมันอาจจะไปแพร่ที่จุดอื่น เพราะนั้นก็คุณยายช่วยทำคีโม แล้วก็ รังสีบำบัดอะไรหน่อยได้ไหม แต่พอไปปรึกษาแล้วอะไรแล้วก็กลับมาบอกไม่เอาละ <laughs> ขออยู่อย่างนี้ไปดีกว่า ก็พอดีมีคนอาจารย์เนี่ยค่ะแนะนำนวัตกรรมของแอปโก้ให้ ก็เลยเริ่มทานตั้งแต่หลังจากผ่าตัดได้ไม่นานเนี่ยค่ะก็ทานมาตลอดตั้งแต่ปี 55 เนี่ยก็ยังทานมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ มันก็เป็นทางเลือกทางหนึ่ง ซึ่งเราว่าก็ยังดีกว่าที่เราจะไปทำคีโม พอมาศึกษาแล้วคุณยายบอกก็น่าจะโอเค เพราะว่ามัน เป็นธรรมชาติอะฮะเพราะว่าก็ไม่น่าจะมีผลข้างเคียงอะไร ก็ทานดูพอทานก็ดูรู้สึกสดชื่นแข็งแรงขึ้นนะฮะก็เลยทานต่อเนื่องมาตลอด คือก็ไม่อยากให้ไปใช้ทางด้านทางวิทยาศาสตร์ทางคีโมอะไรนะคะเพราะว่ามันก็จะค่อนข้างอันตรายและอย่างมันอาจจะเป็นค่าในเซลล์ดีอะไรทุกส่วนในร่างกายเรา ก็ลองหันมาใช้นวัตกรรมอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติ ซึ่งเราคงไม่มีใครที่จะคิดว่าคงจะแพ้ด้วยอันนี้ล่ะค่ะ ทานไปแล้วมันก็จะเสริมสร้างภูมิต้านทานของเรา ถ้าภูมิต้านทานเราดี ทุกอย่างมันก็จะดีตามขึ้นมา ชีวิตมันก็จะได้ดีขึ้นไปอีกข้างหน้า